ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามาทำ how to อีกแล้วจ้า ซึ่ง how to ลุคนี้เนี่ยเป็นลุคหวานๆเหมาะกับการที่จะไปออกเดทนะคะ ในวันวาเลนไทน์เป็นลุคหวานๆให้ผู้ชายแบบเอ็นดู ผู้ชายเอ็นดูเรานะ ไม่ใช่เราเอ็นดูผู้ชายก็จะออกมาเป็นลุคประมาณนี้ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็เครื่องสำอางที่ใช้ในคลิปนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหยิบมาใช้แบบ 10 หลักร้อยไม่มีอันไหนเลย 500 บาทอะส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงประมาณ 100 200 300 400อะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคลิปนี้เนี่ยบิงมาแนะนำ blush on ตัวนี้ค่ะ น่ารักมากนะคะเป็น blush on ตัวใหม่ของ in2it นะคะ รุ่น Mini Heart Blush On นะคะ ก็คือจะเป็น blush แบบคิ้วๆเหมาะกับช่วงวาเลนไทน์แบบนี้นะคะ เดือนแห่งความรัก หน้าก็เลยจะเป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมีขั้นตอน how to ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกบิงจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ก่อนวันนี้ใช้เป็นของยี่ห้อ Clear Nose นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ วันนี้จะใช้เป็นรองพื้นของ Nami นะคะ เป็นรุ่น CC Cushion อันนี้ก็เป็นแบบซอง วันนี้ลุคที่จะแต่งเป็นลุคสาวหวานอีกแล้วจ้า แต่ว่าวันนี้อาจจะมีความแบบ gloss gloss ที่ปาก รับวันวาเลนไทน์ เสร็จแล้วนะคะสำหรับงานผิววันนี้ก็จะออกมาประมาณนี้เน้นความแบบธรรมชาติธรรมชาติไม่หนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ตกใจ ต่อไปเดี๋ยวจะมาเขียนคิ้วกันนะคะสำหรับที่เขียนคิ้วที่บิงใช้ในวันนี้เป็นของ E2D นะคะ รุ่นนี้มันจะเป็น 2 หัวคือหัวหนึ่งเป็นที่เขียน แล้วอีกหัวหนึ่งอ่ะจะเป็นฟองน้ำเอาไว้เกลี่ยซึ่งมันก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใช้แปรงอันนี้นะคะ ในการปัด วันนี้คิ้วบิงอยากได้แบบธรรมชาติสุดๆ คือแบบน้อยมากๆ แล้วก็สีอ่อนนะคะ บิงก็เลยจะต้องปัดคิ้วกันด้วยสีน้ำตาลอ่อน อันนี้ใช้ของ Fasio นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมา contour หน้ากัน วันนี้ใช้เป็นของ Too Cool for School นะคะ ซื้อมาจากเกาหลีประมาณ 300 บาท มาถึงงานตานะคะ วันนี้ตาบิงจะใช้เป็น palette ของ Holika Holika นะคะ ก็จะเป็นรุ่นเปโกอันนี้มันจะเป็นสีน้ำตาลหมดเลย ซึ่งบิงก็ว่ามันก็น่าจะเหมาะกับ everyday look แบบใช้ได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็เหมาะกับลุคนี้ที่เราจะแต่งกัน คือตาเนี่ยตั้งใจจะแต่งให้เป็นน้ำตาลอมชมพูนิดๆ เดี๋ยวจะลงเป็นสีนี้ก่อนน้ำตาลอ่อนๆ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ บิงจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มลงช่วงหางตา อ่ะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะใช้ไอ้ตัวกากเพชรอันนี้ลงตรงกลาง นี่ก็คือตาที่ออกมาด้านบนนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปด้านล่าง เนื่องจากว่าวันนี้บิงจะใช้ blush อันนึงที่เราจะมาแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือของ in2it บิงก็เลยจะใช้สี in2it อ่ะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสีออกชมพูชมพูแดงๆ น่ารักมากๆนะคะ จะลงเป็นช่วงใต้ตาไปก่อน ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดเนี่ยวาดเป็นเหมือนเส้นอายไลเนอร์ที่แบบเล็กมากๆ แล้วเดี๋ยวใช้กากเพชรอันเดิมนะคะ ที่เราทาหัวตามาทาตรงใต้ตา ต่อไปเดี๋ยวบิงจะใช้เป็น glitter จากเมอร์เลสกานะคะ ซึ่งมันจะเป็น glitter ที่ใหญ่มากๆแบบเม็ดเบ้อเร่อเลยนะคะ เราจะแปะไปตรงช่วงด้านบน ต่อไปเดี๋ยวจะใช้เป็นของ Innisfree นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำกับ Toy Story เมื่อกี้มันเป็นเม็ดใหญ่ๆ แต่อันนี้จะเป็นแบบวิงวิงซึ่งอันนี้บิงชอบมาทาใต้ตา เราก็แตะเข้าไปแค่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ เขียนแบบน้อยสุดๆไปเลย หลังจากนั้นก็ปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับงานตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะมาถึงส่วนของ blush on กันบ้างนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในวันแบบลุคเด็ดๆแบบนี้ วันนี้บิงก็เลยหยิบมาใช้เป็นของยี่ห้อ in2it Mini Heart Blush On นะคะ เป็นรูปหัวใจซึ่งเข้ากับลุคที่เราจะแต่งในวันนี้ แล้วก็เทศกาลช่วงนี้มากนะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด2ตลับเป็นตลับสีดำกับตลับสีชมพู มีมาทั้งหมด 6 สี เดี๋ยวบิงจะขึ้นสวอตให้ดูว่าแต่ละสีจะเป็นโทนไหนบ้าง ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะเป็นโทนที่เน้นแบบว่าแต่งได้กับ everyday look ใช้ได้กับทุกสีผิวเนาะตามสไตล์แบบคนไทยอะไรเงี้ยผิวคนไทยก็จะเป็นโทนตุ่นๆหน่อย แล้วก็มีไฮไลท์ด้วย สีที่วันนี้บิงจะใช้เนี่ยจะเป็นสี PVB 03มันจะออกแดงๆแบบชมพูชมพูนิดนึง ซึ่งก็น่าจะเข้ากับลุคนี้ เนี่ยทุกคนเห็นปะสีเป็นไงชัดปะนี่เราแค่แตะไปนะ คือสีแบบค่อนข้างชัดแล้วก็เนื้อเนียนละเอียดอะดูดิสีชัดมากแบบไม่ต้องมานั่งแบบแตะหลายๆรอบคือแค่ครั้งเดียวเนี่ยอันนี้ก็คือสีที่บิงบอกนะคะ มันจะเป็นออกแบบชมพูแดงๆ ในเนี้ยเขาก็จะมีส่วนผสมจากพวก wild mango วิตามิน E นะคะ ราคาน่ารักทุกอันเลยเครื่องสำอางที่เราหยิบมาใช้ในคลิปนี้ อันนี้ราคา 199 บาท คือจริงๆแล้วมัน 239 แต่ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ สีมันชัดมากจริงแบบเป็น blush on ที่แบบปัดแค่แบบทีเดียวก็คือสีขึ้นแล้ว มาในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนลิปสติกที่ตอนนี้ดูป่วยมากนะคะ วันนี้บิงจะใช้เป็นลิปของ Orpil นะคะ เป็นรุ่น Juicy Tint นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งสีที่เราจะหยิบมาใช้สีแรกเป็นสี BE01 มันจะได้ริงกับสีแก้มเรา คือจะอ่อนๆไว้ก่อน แล้วก็ลุควันนี้ปากตั้งใจจะให้มัน gloss ให้สุด มันจะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆ gloss นิดๆ แต่ว่าไม่หนึบหนับ เดี๋ยวใช้นิ้วเกลี่ยๆนิดนึง คือสีเนี้ยสีเดียวก็สวยแล้วแหละ มันจะออกแบบชมพูพีชๆซึ่งมันก็เป็นไงเข้ากับสีแก้มพอดี แต่เดี๋ยวบิงจะเติมอีกสีหนึ่งเป็นสี CR03 เข้มๆ ลงด้านใน เสร็จแล้วค่ะสำหรับ HOWTO ลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะออกมาเป็นแบบหวานๆนะคะสไตล์เกาหลีเช่นเคยแต่ลุคนี้ก็จะเน้นความฉ่ำของสีปาก แล้วก็แก้มที่ค่อนข้างชัดนะคะ เป็นลุคหนึ่งที่เอาไปแต่งออกเดทได้ไปในโอกาสสำคัญสำคัญได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายก็คือไม่มีอะไรมากจะฝาก blush on ของ in2it ไว้ เป็น blush on ที่สีชัดติดทนนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแค่ 199 บาท สีมีให้เลือกเยอะมากเหมาะกับโทนสีผิวทุกสีผิวเลยนะคะ แล้วก็ใครชอบก็สามารถไปซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ in2it ทุกสาขาเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ไปแล้วค่ะ Happy Valentine Days ค่ะ บ๊ายบาย